ไทยทุ่ม สามจุดสี่ พันล้าน ถอย BARAK MX เกราะเหล็กอิสราเอล สื่อนอกตีข่าวใหญ่ กองทัพไทยทุ่มงบกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านบาท เตรียมคว้า BARAK MX สุดยอดระบบป้องกันภัยทางอากาศจากอิสราเอล งานนี้บอกเลยว่าของจริง ทำไมต้อง BARAK MX เพราะนี่คือระบบที่ยืดหยุ่นที่สุดในโลกครับ คำว่า MX ย่อมาจาก Modular มันสามารถเลือกใส่จรวดได้ สาม ระยะ ระยะยิงใกล้ สามสิบห้า กิโลเมตร หรือสอยระยะไกลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ก็ใช้เรดาร์และแผงควบคุมเดียวกัน ที่เจ๋งที่สุดคือมันยิงแบบแนวดิ่ง ไม่ต้องเสียเวลาหันรถเข้าหาข้าศึก ยิงขึ้นฟ้าปุ๊บจรวดตีลังกาเลี้ยวหาเป้าเองได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เก็บหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน โดรน หรือขีปนาวุธ นี่คือเทคโนโลยีจาก ไอ เอ ไอ ค่ายเดียวกับที่ทำไอออนโดม อันลือลั่น การได้ระบบนี้มาเท่ากับว่าน่านฟ้าไทยจะมีร่มเหล็กกางกั้นภัยทางอากาศที่ไว้ใจได้มากที่สุดในอาเซียน งบ สามพัน ล้าน แลกกับความปลอดภัยของน่านฟ้า และเทคโนโลยีระดับท็อปของโลก ถือว่าเป็นการอัปเกรดกองทัพไทยที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ คุณคิดว่าคุ้มไหมกับดีลนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ